นะครับ นี่ โอ้ ออกมาเลยครับผม สองตัวนะครับ อ้าวละ ทีนี้นะครับก็คือนะครับ
คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย สำหรับคลิปนี้นะครับ จะได้พาท่านผู้ชมทุกท่านมาติดตามแนวทางนะครับ ขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่นะครับ แล้วก็กุมารทองนะครับ ผมงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นะครับ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ เอาละครับสำหรับนะครับคลิปนี้นะครับจะได้พาท่านผู้ชมนะครับ ขอโชคขอลาภนะครับจากไอ้ไข่นะครับ แล้วก็กุมารทองนะครับ ผมซึ่งเลื่องลือกันนะครับ ด้านโชคลาภนะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นรวยทันใจนะครับ ได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านขอโชคขอลาภนะครับ นี่ก็นะครับเป็นบรรยากาศของบ้านนะครับ หรือว่าเป็นเรือนนะครับของไอ้ไข่นะครับ แล้วก็กุมารนะครับหลายคนนะครับเคยมานะครับก็จะรู้ชื่อรู้เสียงนะครับว่าไอ้ไข่แล้วก็กุมารทองนี้นะครับ ให้โชคให้ลาภนะครับ มาขอนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง 3 ตัว 2 ตัวนะครับ ไอ้ไข่ก็ให้แล้วก็น้องกุมารทองนะครับ ก็เมตตานะครับ นี่ก็เป็นนะครับของนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไม่ว่าจะเป็นของนะครับ หรือว่าจะเป็นเสื้อผ้านะครับ คนที่เข้ามาแล้วนะครับ เขามากราบมาไหว้หรือว่าเขามาขอโชคขอลาภล้วนสำเร็จดั่งใจคิดนะครับ ก็เลยนะครับ วันนี้ช่างนุนะครับ ก็เลยจะได้พานะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาขอนะครับ ขอโชคขอลาภนะครับ เช่นเคยนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านฝากในงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคมนะครับ เอามาฝากนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับเดินทางมานะครับ ด้านในก็จะเป็นนะครับเป็นของเล่นของอะไรนะครับ ที่คนที่เขามาขอโชคขอลาภนะครับล้วนสำเร็จดังใจคิดนะครับ ก็เลยได้เอาของมา วันนี้นะครับ ช่างนุก็ได้เดินทางมาถึงนะครับ ก็เลยจะได้เอาเช่นเคยนะครับ ก็คือจะขอนะครับไอ้ไข่แล้วก็ขอกุมารทองนะครับ จุดธูปขอเลข 3 ตัว แล้วก็จะจับลูกปิงปองเอามาฝากท่านผู้ชมทั้ง 3 ตัวบน แล้วก็ 2 ตัวล่างนะครับ เอาไปฝากท่านผู้ชมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็จะได้จุดธูปนะครับ จุดธูปขอไอ้ไข่แล้วก็กุมารทองนะครับ 9 ดอกนะครับ ขออนุญาตขอนะครับ ขอก่อนนะครับว่า งวด ที่จะมาถึงนี้วันที่ 16 นี้นะครับ จะเป็นตัวไหน ทั้งไอ้ไข่แล้วก็ กุมารทองนะครับ ได้โปรดเมตตา แก่ช่องนะครับ ช่างนุพารวย วันนี้ ได้มีโอกาสมาถึง ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีคนนะครับ มาบอกว่านะครับ มาหา ไอ้ไข่แล้วก็กุมารทองนี้ ไอ้ไข่และกุมารทองนี้ก็ตามไปเข้าฝันนะครับ หลังจากที่ขอโชคขอลาภเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอเลข ก็ตามไปเข้าฝันอีก เน้นย้ำว่าออกแน่นอนนะครับ ก็เลย ช่างนุก็ได้ยินข่าวนะครับ ก็เลยได้มาเดินทางมาเอามาฝาก FC ทุกท่าน หรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เพราะ ไอ้ไข่แล้วก็กุมารทองนี้นะครับ ก็ได้ ให้โชคให้ลาภนะครับ วันนี้ช่างนุก็เลยได้จะมาขอโชคขอลาภเอาไปฝากท่านผู้ชมทุกท่าน สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ วันนี้ ลูกหลานช่องช่างนุพารวย ได้มาขอโชคขอลาภขอแนวทางเอาไปฝากท่านผู้ชม ขอเลขทั้ง 3 ตัว 2 ตัว ขอไอ้ไข่แล้วก็กุมารทองได้โปรดเมตตา วันนี้จะขออนุญาตจับลูกปิงปองแล้วก็จุดธูป หากเข้าเลขเข้า ครั้งหน้าก็จะเอา น้ำแดงแล้วก็ของเล่นเอามาถวาย หรือว่าหากอยากได้อะไร หากขอโชคขอลาภจงบังเกิด หากอยากได้อะไรก็ขอให้มาเข้าฝัน หากไม่เกินวิสัยก็จะนำมาถวายให้ ก็ขอให้กุมารทอง แล้วก็ไอ้ไข่นี้ได้โปรดเมตตาด้วยเทอญ สาธุ นะครับ หลังจาก จุดนะครับเป็นที่เรียบร้อย ลมก็มาเลยนะครับ อัศจรรย์นะครับ พูดแล้วขนคิงลุกนะครับ ขนลุกเลยนะครับ หลังจาก ขอเสร็จนะครับ นะครับ ขนตั้งนะครับ หลังจากขอเสร็จนะครับ สงสัย ควานนี้ก็ได้เข้าไปหา กุมารทอง หรือว่างวดนี้นะครับ กุมารทองจะเป็นคนให้เองนะครับ งวดนี้ ก็ขอนะครับเมตตา หลังจากเสร็จนะครับ พูดเสร็จยังไม่ ขนก็ยังลุกยังไม่หายเลยนะครับ บัดนี้นะครับก็จะได้ จุดธูปนะครับ ขอสามตัวนะครับ สงสัยงวดนี้ก็ขอกุมารทองแล้วก็ไอ้ไข่ จงได้โปรดเมตตา ขอแนวทางขอตัวเลข สามตัวกันตรงๆไปเลยนะครับ งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 หากตัวเลขเข้านะครับ ก็จะได้ ครั้งหน้าจะได้เอาน้ำแดงมาถวาย แล้วก็ของเล่นนะครับ เอามา ถวายให้ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีคนนะครับ เข้ามาเขาบอกว่าเขาได้นะครับ 3 ตัวเลยนะครับ งวดนี้ก็เลยจะได้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาตามต่อนะครับ กับงวด 16 นี้นะครับ นะครับผมหลังจากเสร็จนะครับ ก็เช่นเหมือนเกิดปาฏิหาริย์อีกนะครับ ก็ควันธูปนะครับ ลอยหมุนนะครับ มองก็จะเป็นวงกลมนะครับ หมุนนะครับ โอ้ สาธุนะครับ ก็เลยเข้าไปหาสงสัยงวดนี้นะครับ กุมารคงจะให้แน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นเรือนนะครับ หรือว่าเป็นบ้านเนาะ เอามาฝากที่กุมารทองได้อยู่นะครับ แล้วก็ไอ้ไข่นะครับ หลังจากนะครับ จุดธูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันที่พลาดไม่ได้ก็คือ จะขอโชคขอลาภนะครับ จับลูกปิงปองนะครับ ตั้ง 3 ตัว แล้วก็ 2 ตัว เอาไปฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สาธุ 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 อันนี้ไม่ใช่ตะกร้าธรรมดานะครับ นี่เป็นตะกร้าศักดิ์สิทธิ์นะครับ ล้วงไปนี่มีแต่เงิน มีแต่ทอง มีแต่ทรัพย์สมบัติ ตัวเลขนี่ก็เป็นโชคเป็นลาภ ในงวดที่จะมานี้ขอ 3 ตัวตรงๆ นะครับ ตัวแรกก็คือ มาแล้วครับ เลข 4 นะครับ ตัวแรกเป็นเลข 4 นะครับ ตัวที่ 2 นะครับ ตัวไหนที่จะมาวันที่ 16 นี้ก็ขอให้ติดไม้ติดมือช่างนุออกมาด้วยเทอญ มาแล้วครับ เลข 1 นะครับ เป็นเลข 1 นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ 3 ตัวบน ตัวสุดท้ายก็คือ เลข 0 นะครับ 3 ตัวท้ายนี้เป็นเลข 0 ก็คือนะครับ นี่ 3 ตัวแรกเนาะ ช่างนุก็ได้จับมา เอามาฝากท่านผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยก็คือ 410 นะครับ 410 หรือว่าจะตัดเล่นนะครับ ก็จะเป็น 41 40 หรือว่า 10 นะครับ สามารถตัดเล่นได้นะครับ นะครับ สำหรับ 2 ตัวล่างนี้นะครับ จะขอความเมตตาจากไอ้ไข่เนาะ ซึ่ง 3 ตัว ด้านบนเมื่อกี้นี้ก็ขอจากกุมารทอง บัดนี้ 2 ตัวล่างนะครับ จะขอจากไอ้ไข่นะครับ สาธุ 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 ขอบารมีของไอ้ไข่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ไอ้ไข่รุ่นรวยทันใจ ขอโชคขอลาภจงบังเกิด บัดนี้ช่างนุพารวยก็ได้มาขอโชคขอลาภ ขอ 2 ตัวล่าง เอาไปฝาก FC ทุกท่าน ฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ตัวไหนที่จะออกมาในวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นี้ก็ขอให้ออกมา ติดให้ไอ้ไข่นี้เป็นคนจับให้ดลจิตดลใจออกมา 2 ตัวด้วยเทอญ สาธุ นี่แล้วนะครับ ขอจากไอ้ไข่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ้าว มาชมกันนะครับ ว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับ อ้าว นะครับ นี่ ดู ออกมาเลยครับผม สองตัวนะครับ อ้าว ละ ทีนี้นะครับก็คือนะครับ ตัวนี้นะครับ เลข 667 โอ้ย ขนคิงลุกนะครับ กระโดดออกมาเลยนะครับ สองตัวล่างครับ โอ้โห ขนพูดแล้วนะครับ 67 นะครับ 6776 นะครับผม สาธุ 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 โอ้ นะครับ อัศจรรย์นะครับผม อัศจรรย์มากนะครับ นะครับผม หลังจากนะครับ จับลูกปิงปองเอามาฝากท่านผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างรอนะครับ เลขธูปนะครับ ก็ได้ไม่หมดแล้วนะครับ ก็คือนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านมาชมเลขธูปนะครับ โอ้ย เลขที่สวยนะครับผม เลขที่สวยมากนะครับ ก็คือ 298 นะครับผม 298 อันนี้เลขธูปนะครับ ขอจากกุมารทองแล้วก็ไอ้ไข่นะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นะครับ หรือว่าจะเป็น 29 28 นะครับ หรือว่าจะเป็น 98 นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ชอบตัวไหนสามารถตัดเล่นได้เลยนะครับ นะครับผมหลังจากนะครับชมเลขธูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ขอนะครับ ขออาราธนานะครับ บารมีนะครับของไอ้ไข่แล้วก็ กุมารทองนะครับ ขอโชคขอลาภจงมาเกิดแก่ท่านผู้ชมทุกท่าน คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการ ร่ำรวยกันทุกคนทุกคนนะครับ ผมร่ำรวยก่อนปีใหม่นี้ทุกคนทุกท่านนะครับ ผมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ